สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้จะมาพูดถึงเกี่ยวกับ นิสสันนะครับแต่ว่าจะเป็น Almera โฉมแรกสุดเลยมั้งที่คนเนี่ยลืมนะครับ ซึ่งโฉมนี้จะเป็นโฉมที่มาในประเทศไทยนะครับ body ที่คุ้นเคยเนี่ยจากรูปทรงที่เราเห็นเนี่ยจะเป็น Sunny Neo ใช่ไหม แต่ว่าจะถูกใช้ชื่อว่า Almera Young นั่นเองนะครับ Almera Young เนี่ยเครื่องยนต์เนี่ยของมันจะถูกกำหนดเป็นขนาด 1,800 ซีซีนะครับ ซึ่ง body ก็จะเหมือนกับ Sunny Neo นะครับ ทั้งกระจกด้านข้างนะครับผม แล้วก็ด้านหลังนะ แต่ว่าด้านหน้าเนี่ยจะถูกปรับเปลี่ยนใหม่นะครับผม เอาง่ายๆนะครับ จะถูกแยกเป็นอีกโฉมของมันก็คือ Almera นะครับผม ลายล้อเนี่ยก็จะมา เปลี่ยนใหม่ด้วยเช่นกันนะครับ ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ย อย่างเช่นเครื่องยนต์จะเป็น 1,800 ซีซีนะครับ รหัสเนี่ยของมันก็จะเป็น QG18DE นะครับ 125 แรงม้า ระบบเกียร์เนี่ยจะเป็นแบบ CVT นะครับ กระจกจะเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับผม ส่วนเบาะก็จะเป็นเบาะแบบใหม่นะครับ ในส่วนของพวงมาลัยเนี่ยจากเดิมที่ไม่มีถุงลมนะ ก็จะมีมาให้อยู่ 2 คู่หน้านะครับ เป็นระบบความปลอดภัยนะ ซึ่งยังคงความเป็น Sunny Neo เอาไว้นะ ระบบเบรกเป็นเบรก ABS นะครับ พร้อม EBD พ่วงมาให้ในยุคนั้น ส่วนสีเนี่ย สีหลักก็จะเป็นสีแดงนะครับ เป็นสีโปรโมทนะ ส่วนสีแดงเนี่ย เป็นสีที่แบบว่าเจอเยอะอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าก็มีสีอื่นด้วยเช่นกันนะครับ ยุคนั้นเนี่ยคือสีเนี่ยจะทำเลียนแบบกับ Sunny Neo เลยนะครับผม จะมีแบบสีดำสีแดงสีบรอนซ์ออกมานะ ในโฉมนี้เนี่ยสังเกตว่าจะมีไฟตัดหมอกมาให้ตรง 2 คู่หน้าตรงกันชนหน้านะครับ ในตัวเลขของจำนวนการผลิตเนี่ยเป็นรถที่ประกอบในไทยนะครับ แต่ว่าจำนวนเนี่ยผมไม่ทราบว่าจำนวนที่ออกมาเนี่ย จะอยู่กี่คันนะครับ แต่ว่าจะเริ่มการผลิตเนี่ยในช่วงประมาณปี 2002 จนถึงปี 2006 โดยประมาณได้นะครับ แต่ส่วนตัวเนี่ยเคยเจออยู่พักหนึ่งนะครับ แต่ว่าสีเนี่ยสังเกตว่าที่หายากเลยนะ ก็จะเป็นสีแดง กับสีออกม่วงๆนะครับ หายากเลย ต่างประเทศเนี่ยจะมีสเปคที่เป็น 5 ประตู 3 ประตูนะ มันจะมีความเป็นฝรั่งเศสอย่างเรโนอยู่บ้างในช่วงที่ควบกิจการนะครับผม ตอนนั้นเนี่ยคือนิสสันเนี่ยได้ดีได้แบบจากเรโนออกมาเกือบทุกรุ่นเลยนะครับ อย่างสีเนี้ยนะครับ สีออกม่วงๆเนี่ยกับสีแดงเนี่ยหายากมากนะครับ ไม่เคยเจอเลย ล้อเดิมเกือบทุกคันนะ เพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะไม่เอาไปแต่งกันนะครับ แต่เครื่องเนี่ยจะเป็นขนาด 1,800 ซีซี ในยุคนั้นเนี่ยถ้าเคยเจอครั้งแรกนะครับ มันจะมีความสับสน มันจะคล้ายกับตรงหน้าตาเนี่ย มันจะเหมือนกับนิสสันพรีเมร่าอยู่เป็นโฉม P11 นะ ที่ขายในประเทศไทยอยู่ช่วงหนึ่ง แต่ก็ไม่นิยมนะครับ ซึ่งไอพรีเมร่าเนี่ยก็นำเข้ามานะครับ แต่ว่าโฉมเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะ จะเป็นรุ่นที่ประกอบในไทยนี่แหละ เหมือนกับ Sunny Neo นะครับ ซึ่งเป็นต้นกำเนิดให้กับนิสสัน Almera ในปัจจุบัน แต่ว่าโฉมเนี่ยเป็นโฉมที่คนลืมนะครับ เป็นโฉมที่แบบว่าเหมือนไม้ต่อจาก Sunny Neo อ่ะ แต่ว่าคนแม่งลืมนะครับ ในยุคนั้นเนี่ยเหมือนจะไม่ค่อยจะมีโฆษณามาประกอบด้วยไง แต่ว่าการที่ออกแบบใน body เดียวกัน แต่ว่าคนละรุ่นเนี่ย อาจจะมีการสับสนอยู่บ้าง คือมันจะเป็นชื่อ Almera Young นะ แต่ว่า body เนี่ย ถ้ามองผ่านๆนะครับ จะนึกว่าเป็น Sunny Neo โอเค คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะ ซึ่ง EP เนี่ยจะพอเท่าที่สรุปได้ละกัน เพราะว่าเป็นรุ่นหนึ่งที่หาข้อมูลยากหน่อยนะครับ แต่ว่าจะมีจุดสังเกตเนี่ย อย่างเช่นขนาดเครื่องยนต์กับหน้าตานะครับ แล้วก็ภายในบางส่วนเนี่ย จะมีการปรับเปลี่ยนใหม่ให้ดูเป็นอีกรุ่นนะครับผม ซึ่งคลิปนี้ถ้าเกิดข้อมูลตกหล่นผิดพลาดประการใดนะครับ สามารถให้เพิ่มเติมใต้คอมเมนต์ได้นะครับ ซึ่งคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อน ไว้เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ